บ้านนะบอนสีสวัสดีค่ะส่วนของเรานะคะตั้งอยู่ที่อำเภอลำสนธิจังหวัดลพบุรีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเป็น EP ที่ 289 จัดเป็นโปรไม้ชุดมาให้ลูกค้าได้เลือกชมนะคะทั้งหมด 12 ชุดนะคะ 1 ชุดก็จะประกอบไปด้วยหน้าไม้ทั้งหมด 4 ต้น จัดให้ในราคาที่ 200 บาทจัดส่งฟรีได้ทั้งโอนและปลายทางราคาเดียวกันค่ะนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะแอมถ่ายทำไว้วันอังคารที่ 1 ตุลาคม เราจะมีรอบจัดส่งอีกครั้งหนึ่งนะคะในวันพฤหัสที่ 3 ตุลาคมขอจัดส่งเป็นวันพฤหัสนะคะการจัดส่งของเราก็จะแพ็คจัดส่งให้ทั้งกระถางแบบครอบแก้วบรรจุลงกล่องจัดส่งทางไปรษณีย์ EMS ให้ทุกบ้านอีกเช่นเดิมค่ะ นะคะและช่องทางติดต่อในการสั่งซื้อบอนสีค่ะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 บ้านนะบอนสีค่ะเดี๋ยวแอมจะขึ้นรูป QR code นะคะพร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะก็ใครสะดวกโอนก็แจ้งแอมมาได้เลยใครไม่สะดวกโอนมีความประสงค์จะเก็บเงินปลายทางก็แจ้งแอมมาได้เลยพร้อมกับนะคะส่งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรไว้ให้แอมด้วยนะคะ ก่อนจะไปเข้ารายการเนาะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าณลือชาค่ะเป็นไม้ของที่สวนเราเองนะคะเพิ่งยื่นจดทะเบียนนะคะในปีนี้ค่ะนะคะถ้าท่านใดชื่นชอบนะสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะคะตัวนี้แอมแบ่งเป็นไซส์กระถาง5นิ้วค่ะตัวนี้แอมจะแบ่งอยู่ที่ฟอร์มนี้นะขออยู่ที่590 บาทนะคะณลือชาค่ะเพิ่งแบ่งปันชุดแรกนะคะใครชอบไม้ใบยาวนะคะสวยค่ะลูกค้าพื้นสีเขาจะออกมีความขาวแล้วก็จะออกป้ายสีเลือดหมูค่ะตัวนี้นะณลือชาเป็นไม้ของที่สวนเราเองค่ะนะคะชี้แจงรายละเอียดกันเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมไม้สวยๆทั้ง12ชุดใน EP ที่289นี้กันเลยค่ะเริ่มกันที่หน้าไม้ในชุดที่1นะคะต้นแรกค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรเจ้าสัวค่ะพื้นสีเขียวด่างขาวค่ะแล้วก็จะได้ไม้ด่างต้นนี้ไปด้วยนะจะเป็นสาวนครชัยศรีค่ะแอมไม่ดึงออกนะถือว่าแถมไปให้นะคะพรเจ้าสัว1ต้นค่ะแล้วก็ต้นนี้ค่ะไม้ด่างสวยๆนะคะรักเอย1กระถางความสูงประมาณ13เซนค่ะต้นที่3นะคะต้นนี้มีชื่อว่าพรมณีค่ะเป็นบอนกาบนะคะตัวนี้นะบอนกาบกึ่งบอนแข้งค่ะโทนสีจะออกชมพูนะคะมีความเปลือกเขียวเข้ามาด้วยลูกค้าต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยนะคะแล้วไม้กาบที่แอมแบ่งให้อีกหนึ่งต้นนะคะต้นนี้มีชื่อว่าเทพนาคาค่ะเป็นบอนกาบโทนสีน้ำตาลจะขึ้นริ้วด่างโทนสีครีมนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ15เซนค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่2นะคะต้นแรกค่ะต้นนี้มีชื่อว่าปราสาททองนะคะจะกัดโทนสีแดงให้ไป1กระถางค่ะ ต้นที่2นะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าหนวดมังกรเป็นไม้ใบห่อป้ายขาวป้ายเหลืองนะคะต้นสูงแล้วนะหลอดใหม่ก็ติดด่างเหลืองนะคะสวยๆเลยลูกค้าต้นที่3ค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าชินบัญชรตัวนี้จะกัดหน้าชมพูอมม่วงนะคะความสูงอยู่ที่ประมาณ14เซนค่ะ ต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้เป็นบอนกาบด่างนะคะมีชื่อว่าเทพสายรุ้งลูกค้าจะขึ้นด่างสีชมพูนะคะต้นสูงแล้วนะคะความสูงประมาณ14เซนค่ะ ฝั่งหน้าไม้สวยๆทั้ง4ต้นในชุดที่2ไว้ด้วยจ้า มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่3ค่ะต้นแรกนะคะอัปสรสวรรค์ค่ะป้ายแดงๆ1กระถางนะคะแล้วก็ไม้ป้ายต้นที่2ค่ะต้นนี้มีชื่อว่าองค์หญิงทอฝันลูกค้าพื้นสีแดงป้ายชมพูค่ะต้นที่3นะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าสิริพรนะคะ1กระถางมี2ต้นลูกค้าไปทำงานก่อได้เลยนะสิริพรจะขึ้นแดงทั้งใบค่ะแล้วก็ตัวนี้เป็นไม้ลักษณะพื้นสีขาวมีความเปลือกเขียวนะคะเป็นไม้ด่างค่ะมีชื่อว่าเมืองเพชรค่ะตัวนี้นะมีชื่อว่าเมืองเพชรเป็นไม้ใบใหญ่หนาสวยมากลูกค้าแข็งแรงค่ะนะคะ ฝากหน้าไม้สวยๆทั้ง4ต้นนี้อยู่ในชุดที่3ไว้ด้วยค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่4ค่ะต้นนี้นะคะรัตนสินค่ะพื้นสีเขียวป้ายแดงลูกค้าป้ายแดงสดทุกใบเลยนะคะแล้วก็ต้นนี้ค่ะเป็นลูกไม้ของที่สวนนะนำไปจดชื่อกับสมาคมอนุรักษ์บอนสีเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไม้พื้นสีน้ำตาลมีความด่างชมพูค่ะมีชื่อว่ามนทาประดิษฐ์นะต้นนี้ยิ่งโตยิ่งสวยค่ะลูกค้าแนะนำนะเป็นไม้ที่สวนเราเองค่ะ ส่วนกาบต้นนี้นะคะมีชื่อว่าพรสวงค่ะเป็นบอนกาบโทนสีน้ำตาลลูกค้ายิ่งโตยิ่งสวยอันนี้กาบทรงใบถ้วยค่ะ แล้วก็ต้นนี้ค่ะลูกค้าต้นสุดท้ายนะคะต้นนี้ปราสาททองให้ไปอีกหนึ่งต้นค่ะฝากนะคะหน้าไม้สวยๆทั้ง4ต้นนะคะในชุดที่4ไว้ด้วยค่ะสำหรับหน้าไม้ในชุดที่5นะคะต้นแรกนะคะมีชื่อว่าสุดรักค่ะเป็นพื้นเขียวด่างขาวด่างเหลืองนะตัวนี้ใบใหม่ล่าสุดขึ้นด่างเหลืองเลยค่ะลูกค้ารักเดินดีนะคะสุดรักให้ไป1กระถางค่ะส่วนต้นที่2ค่ะต้นนี้มีชื่อว่าศิลานักปราชญ์นะคะให้หน้าด่างสวยๆไป1กระถางนะคะแล้วก็ต้นที่อยู่ด้านหลังค่ะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าคุ้มทรัพย์ค่ะเป็นหน้าเปรอะสวยนะเป็นทรงคอมแพคค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายของชุดที่5นะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าขวัญสิริเป็นไม้พื้นสีชมพูป้ายเขียวฟอร์มใบดกนะคะตัวนี้เป็นจะออกตัว จะออกลักษณะทรงใบหอกกับสีชมพูบานเย็นค่ะขวัญสิริ ฝั่งหน้าไม้สวยๆทั้ง4ต้นในชุดที่5ไว้ด้วยจ้ามาต่อกันที่รายการชุดที่6นะคะต้นแรกเป็นไม้ใบยาวด่างขาวด่างเหลืองค่ะ เบญจรงค์น้ำทองค่ะตัวนี้แตกกอเก่งนะคะให้เป็น1กระถางค่ะแล้วก็ต้นนี้ลูกค้าอับสรสวรรค์ไปคู่กับสับเจริญต้นเล็กๆนะคะสับเจริญ1กระถางมี2ต้นค่ะแล้วก็ต้นด้านหลังค่ะตัวนี้ด่างเช่นกันมีชื่อว่าเมืองเพชรค่ะเป็นไม้ลักษณะทรงใบไทยพื้นสีเขาจะออกขาวแล้วก็มีความเปลือกเขียวแบบนี้นะคะเป็นไม้ด่างลูกค้า จะคล้ายๆด่างลายปลาคาร์ฟค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายของชุดนี้นะคะแอมจัดหมอชานยุทธให้นะคะลูกค้า หมอนชันยุทธนะคะตัวนี้คือเขาจะมีความป้ายเขียวเข้ามาลูกค้าฝากไว้ด้วยนะหน้าไม้สวยๆนะคะอยู่ในชุดที่6ค่ะ มาต่อกันที่รายการชุดที่ 7 นะคะ ต้นแรกค่ะนะคะต้นนี้ค่ะมีชื่อว่าเศรษฐีพันล้านหน้าแดงนะคะ ตัวนี้คือจะมีความด่างแดงเข้ม กระดูกแดงเข้มแล้วก็เม็ดแดงสวย เศรษฐีพันล้านหน้าแดงค่ะ ต้นที่อยู่ด้านหลังนะคะต้นนี้นะคะมีชื่อว่าหนวดมังกรเป็นไม้ใบหอกป้ายขาวป้ายเหลืองค่ะ ตัวนี้สวยลูกค้าเลี้ยงง่ายนะคะ แล้วก็ต้นนี้อีกหนึ่งต้นค่ะ โตไปเขาจะมีความ พื้นสีเขาจะขึ้นอมชมพูนะคะ มีชื่อว่าพรทิพย์ค่ะ พรทิพย์ต้นนี้ฟอร์มสวยมากลูกค้าใบดกค่ะนะคะ สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ ส่วนต้นนี้เป็นลูกไม้ลูกค้าแอมหยิบมาแบ่งปันสักหนึ่งกระถางแล้วกัน เป็นลูกไม้นะคะ หูตันค่ะ หูเขาจะตันแบบนี้นะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นลูกไม้ทรงใบพัดนะคะ หน้าเข้มๆค่ะลูกค้ามีความเปรอะเขียวช่วงหูใบด้วยนะ สวยค่ะลูกค้าแอมแนะนำนะ ฝากไว้ด้วยค่ะ หน้าไม้สวยๆทั้ง4ต้นในชุดที่ 7 ค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ 8 นะคะ ต้นแรกเลยนะคะ อับสรสวรรค์ป้ายสวยๆ1กระถางค่ะ ต้นที่ 2 ค่ะ เทเวศนฤมิตนะคะ เป็นไม้ใบยาวป้ายสีเลือดหมูค่ะ ต้นที่ 3 นะคะ พันดาวฟอร์มสีสวยกำลังขึ้นเม็ดแดงนะคะ ไซส์กระถาง4นิ้ว แล้วก็ต้นนี้ค่ะกลัดแดงมาเลยนะคะลูกค้าตัวนี้น่าเล่นนะคะ ปราสาททองค่ะ เป็นไม้ทรงคอมแพคทุกต้นเลยลูกค้าจ๋าฝากไว้ด้วยนะคะ หน้าไม้สวยๆในชุดที่ 8 ค่ะ มาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ 9 นะคะ ต้นแรกค่ะ จัดดารานพรัตน์ให้ 1 กระถางนะคะ ตัวนี้ติดป้ายเขียวนะ ต้นที่ 2 ตัวนี้จะกัดดำค่ะหยกกำมะหยี่พื้นสีเขียวกระดูกดำโตขึ้นไปจะดำเข้มทั้งใบนะคะ แล้วก็ต้นที่อยู่ด้านหลังอันนี้เป็นลูกไม้ลูกค้าจะเป็นลูกไม้ด่างค่ะ ยิ่งโตยิ่งเปิดหน้าด่างสวยนะ ตัวนี้สามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ลูกค้าแอมแนะนำค่ะ เป็นลูกไม้สวยมาก อันนี้ผ่าแล้วนะคะ เป็นลูกไม้ผ่าไม่ใช่ลูกไม้เมล็ดนะคะ แล้วก็ต้นสุดท้ายค่ะต้นนี้มีชื่อว่าสาวนครชัยศรีค่ะ ด่างชมพูด่างเหลืองสวยๆเลย ลูกค้าจ๋า ฝากนะคะ หน้าไม้สวยๆทั้ง4ต้นในชุดที่ 9 ไว้ด้วยค่ะมาต่อกันที่หน้าไม้ในชุดที่ 10 ค่ะ ต้นนี้นะคะมีชื่อว่าเศรษฐีเงินล้านค่ะ จะเป็นพื้นสีแดงแล้วก็มีความป้ายชมพูค่ะ ติดป้ายทุกใบนะคะ ฟอร์มสวยมาก ไซส์กระถาง 4 นิ้วค่ะ รากเดินดี ต้นที่ 2 นะคะ ตัวนี้นะมีชื่อว่าพรทิพย์โตไปจะกัดโทนสีชมพูอ่อน ฟอร์มใบดกสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้นะคะ ต้นที่ 3 ค่ะ ต้นนี้ก็จะเป็น มณีเมืองนนท์นะคะ แต่ว่าจะเป็นมณีเมืองนนท์แผลงนะ จะออกโทนสีน้ำตาลค่ะ มีเม็ดสีชมพูลูกค้า ตัวนี้เป็นหน้าแผลงคือเขาจะไม่มีความด่าง แต่ว่าสวยสามารถเลี้ยงนอกตู้ได้ใบหนาใบใหญ่มาก ต้นสุดท้ายค่ะ เบญจรงค์น้ำทอง ต้นนี้คือลายสวยมากลูกค้า แล้วก็มีหน่อเล็กๆไปด้วยนะคะ เบญจรงค์น้ำทอง 1 กระถาง เศรษฐีเงินล้านพรทิพย์แล้วก็มณีเมืองนนท์ค่ะ ฝากหน้าไม้สวยๆนะคะ ทั้ง4ต้นในชุดที่ 10 ไปด้วยค่ะ มาต่อกันที่ชุดที่ 11 นะคะ ต้นแรกค่ะ ตัวนี้เป็นไม้ยุคกลางนะคะ มีชื่อว่าทองรายาค่ะ โตไปจะกัดแดงสวยนะ ทองรายานะคะ แล้วก็ต้นที่ 2 ค่ะ ต้นนี้ติดป้ายมาสวยมานะคะ มีชื่อว่า9ทับความสูงประมาณ 13 เซนค่ะ แล้วก็อันนี้ลูกค้าจ๋ามีชื่อว่าไก่เศรษฐีค่ะใครชอบสะสมตับไก่บ้างไก่เศรษฐีโตไปจะสวยนะคะความสูงประมาณ14เซนแล้วก็ต้นนี้ค่ะลูกค้ามีชื่อว่าเพชรราชาค่ะเป็นไม้ด่างเหลืองนะแล้วก็เม็ดนะคะจากเม็ดขาวเขาจะขึ้นความอมชมพูสวยนะคะเพชรราชา9ทับทองระยะไก่เศรษฐีอยู่ในชุดที่11ค่ะมาต่อกันที่ชุดที่12นะคะชุดที่12ลูกค้าเทลาปตีค่ะพื้นสีชมพูนะคะมีความด่างขาว1ต้นแล้วก็ต้นนี้ค่ะพรหมพิมานป้ายสวยๆ1ต้นค่ะแล้วก็ต้นนี้ใบกลมสวยๆเลยมีชื่อว่าพัทยาค่ะความสูงประมาณ13เซนนะคะเป็นบอนใบกลมทรงใบถ้วยค่ะแล้วก็ต้นสุดท้ายของชุดนี้นะคะไก่ตัวงามลูกค้าจ๋าต้นนี้มีชื่อว่าไก่ตัวงามนะคะฝากไว้ด้วยนะหน้าไม้สวยๆทั้ง4ต้นจัดให้อยู่ในชุดที่12ค่ะก็จบลงไปแล้วนะคะสำหรับการแนะนำรายการขายใน EP ที่289นะคะเป็นโปรไม้ชุดจัดให้ในชุดละ200 บาทจัดส่งฟรีได้ทั้งโอนและปลายทางค่ะและรอบนี้นะคะแอมจะมีการจัดส่งในวันพฤหัสที่3ตุลาคมนะคะขนส่งทางไปรษณีย์ไทยค่ะนะคะช่องทางติดต่อนะคะลูกค้านะลูกค้าสามารถโทรหรือแอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0830541875 ค่ะเดี๋ยวจะขึ้นรูป QR Code พร้อมกับเบอร์โทรไว้ทางมุมล่างด้านซ้ายมืออีกเช่นเดิมนะคะฝากไม้สวยๆใน EP ที่289 นี้ไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ลูกค้านะคะมีความสุขและสนุกกับการเลี้ยงบอนสีนะเจอกับแอมได้ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ